เมืองคอง เมืองสงบกลางหุบเขา ด้วยความสมบูรณ์ของอากาศ ป่าเขา สายน้ำ และสายลมหนาว ทำให้ที่นี่กลายเป็นหมุดหมายปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้ และก็ทำให้ได้พบกับอะไรอีกมากมาย ที่เป็นส่วนประกอบในหลายมิติของพื้นที่แห่งนี้ เชียงดาว กับลมหนาวที่ 36
สวัสดีเมืองคอง
จากสถานีขนส่งผู้โดยสารอาเขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ นัดนั่งรถแดง ต่อมายังสถานีผู้โดยสารช้างเผือก เพื่อมาขึ้นรถส้ม เชียงใหม่ ท่าตอน ไปลงที่เชียงดาว ในระยะทางกว่า 70 กิโลเมตร บนรถโดยสารและได้เจอกับพี่มิ้น ชาวเชียงดาว ที่ได้ให้ข้อมูลและคำแนะนำดีๆ สำหรับการเดินทาง และแสงเช้าในวันนี้ทำให้เห็นหมอกหนาๆที่นอกหน้าต่างปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณ หลังจากแยกกับพี่มินที่ตำบลเชียงดาว ก็ต้องหารถเพื่อต่อไปยังเมืองคอง
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ถึงเชียงดาวแล้วอยู่ที่ท่ารถเชียงดาวหนาวมากเลย หมอกเต็มไปหมดเลย นี่ถ้าเห็นนะมันจะเป็นแบบละอองละอองเล็กๆฝอยๆนี่ปลิวฟุ้งเลย หนาวมาก
แต่ก่อนที่จะไปเมืองคองที่เป็นปลายทางของทริปนี้ ก็ต้องไปหาอะไรรองท้องเพื่อเป็นกำลังซะก่อน ใกล้กับจุดจอดมีตลาดนัดทุกวันอังคาร เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยง ตลาดแห่งนี้มีของขายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ ของกิน วัตถุดิบทำอาหาร ผักสดผลไม้สด แล้วก็มีเบเกอรี่ที่หน้าตาน่ากินด้วยนะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือไข่หงส์แปลกตาจากทรงกลมที่เคยเห็น เพราะแม่ค้าบอกว่าอยากจะปั้นให้เหมือนไข่จริงๆ เดินไปเรื่อยก็ไปสะดุดตากับร้านมังสวิรัติร้านนี้ที่เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่ มีทั้งข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยว และชามนี้ก็คือขนมจีนที่ราดด้วยซอสมะเขือเทศ ใส่ผักซอย โรยด้วยงา และราดด้วยน้ำซุปร้อนๆ แบบนี้เลย และนี่ก็คือเต้าหู้ไทยใหญ่ป้าหนูเจ้าของร้านบอกว่าทำจากถั่วหัวช้างนำมาบดแยกน้ำผสมกับข้าวโพดนิดหน่อย แล้วนำมาทอดให้เหลืองกรอบจนมีหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย
รสชาติดีนะ ก็มันร้อนๆเค็มหน่อยๆมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศ ไม่ต้องปรุงเลย ดีดีดีมาดูเต้าหู้ไทยใหญ่ ซอสเต้าหู้ยีด้วยนะ มีความเหมือนแบบคล้ายๆมันฝรั่งนะแต่แบบมันนุ่มๆอ่ะ หวานๆนิดนึงพอจิ้มกับเต้าหู้ยี้มันจะเค็มหน่อยๆถือว่าโอเคเลยนะ ใครมาที่นี่ต้องมา กินที่นี่ได้ชื่อร้านอะไรนะฮะเนี่ย
ร้าน
<laughs>
อาหารเจเพื่อสุขภาพ
ร้านอาหารเจเพื่อสุขภาพ
ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้นะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หลังจากนั้นก็ไปหามอเตอร์ไซค์เช่าเพื่อที่จะได้แวะตามจุดต่างๆได้อย่างสบายใจเมื่อรับรถเสร็จ ก็ไปต่อกันเลย ที่แรกคือวัดถ้ำเชียงดาวห่างจากจุดนี้ประมาณ6 กิโลเมตร แต่จะต้องผ่านอุโมงค์ต้นยางที่เรียงรายไปตามถนนความยาวกว่า700 เมตรที่มีนักท่องเที่ยวมาเก็บภาพจำนวนมากจนต้องมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวก และขึ้นป้าย ให้ผู้ขับขี่ระมัดระวังคนที่ออกมาถ่ายภาพบนท้องถนน วัดถ้ำเชียงดาวหรือวัดถ้ำหลวงเชียงดาวตั้งอยู่เชิงเขาดอยหลวงเชียงดาว ในอดีตเป็นสถานที่ปลีกวิเวกและปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์และฤาษี ต่อมาได้สร้างเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2310
วันรวมลูกวันถ้าสมมติเรามาครอบครัวปุ๊บตอนนี้วันพุธวัน จันทร์วันอังคารวันอาทิตย์มันมีรวมกัน
สำหรับมาเป็นกลุ่มหรือครอบครัว
ใช่ครับครับครับ
ที่หน้าถ้ำมีสระน้ำใสมรกต ที่ไหลรินออกมาจากถ้ำตลอดทั้งปี จะต้องเสียค่าบำรุงสถานที่ ก่อนเข้าไปในถ้ำด้านใน จากปากถ้ำถึงพระนอนที่เป็นปลายทาง มีระยะทาง 360 เมตร ต้นทางมีจุดบูชาพระพุทธหรือใครจะนำดอกไม้ไปถวายด้านในก็ได้ และใครที่อยากจะชมความงามของหินงอกหินย้อย ก็สามารถให้ชาวบ้านพื้นถิ่นนำทาง ด้วยแสงไฟของตะเกียง
นี้นะคะที่น้องบำรุงค่าตะเกียง 200 บาท เป็นค่าตะเกียงบำรุงเข้าวัด ส่วนไกด์ของเราที่นี่เป็นชาวบ้านมาช่วยวัดนะคะ จะอยู่ที่น้องมีสินน้ำใจเพิ่มเติมให้ไกด์นำทางเราต่างหากนะคะ
กับเส้นทางกว่า 700 เมตร มีทั้งทางกว้าง ทางแคบ จริงๆก็แอบขนลุกอยู่นะ เพราะด้านหลังนั้นมืดมาก
มุดได้สองทางนะคะ
เหมือนม้าด้านหลังเหมือนม้า
ค่ะ
ด้านหน้าเหมือนแมวน้ำ
ค่ะแต่ด้านข้างเหมือนหาธรรมดินค่ะ
คืออะไร
เคยเห็นธรรมดา
อ๋อ คุณป้า
และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของหินงอก หินย้อย ที่อยู่ภายในถ้ำโซนนี้ สิ้นสุดทางก็วนกลับออกมาเจอเส้นทางหลักเพื่อเดินต่อไปยังพระนอน ระหว่างทางมีคนเดินอยู่เป็นระยะ ซึ่งไม่น่ากลัวเลย ก่อนกลับ ก็ไม่ลืมที่จะมากราบเจดีย์ 25 ยอด อายุกว่า100 ปีที่ตั้งเด่นเป็นสง่า องค์นี้ สำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องตั้งอยู่ที่ชายเขาด้านหลังของดอยหลวงเชียงดาว โดยหลวงปู่สิม พุทธาจาโร ได้มาธุดงค์และพบถ้ำแห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2503 จึงได้บำเพ็ญเพียรณที่แห่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยท่านได้สร้างคุณงามความดี และมีความเมตตา ได้พัฒนาจนกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ฝึกภาวนา ซึ่งมีผู้เดินทางมาฝึกปฏิบัติไม่ขาดสาย คำสอน คติธรรม ที่มีอยู่เป็นระยะ ทำให้การหยุดพักเหนื่อยระหว่างทางนั้น มีค่าและไม่เสียเปล่าเลย จากบันไดขั้นแรก จะต้องเดินขึ้นบันไดกว่า 500 ขั้น เพื่อมาถึงวิหารด้านบน และชื่อเรียกของที่นี่ก็มาจากผาที่อยู่ตรงหน้า มีลักษณะเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ และมีทางทะลุเป็นปล่อง จุดนี้ประดิษฐานพระประธานและรูปเหมือนหลวงปู่สิม เมื่อเดินเข้าไปด้านในจะพบกับกุฏิและหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ ที่ดูสงบ และงดงาม ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาได้ร่วมกันสร้างเจดีย์พุทธาจารานุสรณ์หรือเจดีย์แห่งความกตัญญูเนื่องในโอกาสที่หลวงปู่ครบรอบ 80 ปี แต่เป็นที่น่าเสียดาย เจดีย์นี้อยู่ในขณะการบูรณะทำให้ไม่อาจเห็นโฉมของสถาปัตยกรรม จากความศรัทธานี้ได้ จากสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง ก็ออกเดินทางไปเมืองคอง ระยะทางกว่า 38 กิโลเมตร ขี่เจ้าสองล้อไปสักพัก ก็จะไปเจอกับหน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้ง นาเหล่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว จะต้องลงทะเบียนผู้เดินทาง และเสียค่าผ่านทาง ตรงจุดนี้ก็สามารถประทับตาพาสปอร์ตอุทยานได้ด้วย ใกล้กันก็มีเหล่าผีเสื้อหลากหลายพันธุ์ที่มาหาแร่ธาตุจากดินบริเวณนี้ ใครเข้าไปถ่ายรูป ก็ระวังเหยียบน้องกันด้วยล่ะ และจุดแวะพักที่นักเดินทางนิยมมากันอีกหนึ่งที่ นั่นก็คือ ระเบียงดาว เป็นโฮมสเตย์และร้านอาหารกระท่อมไม้ไผ่ที่อยู่ในอ้อมกอดของหุบเขา มีบรรยากาศที่เห็นได้แบบพาโนรามา ที่สภาพอากาศในวันนั้น แจ่มใส มองเห็นยอดดอยหลวงเชียงดาวแบบชัดเจนเลย เธอว่าวิวนี้เป็นไงบ้าง คือดีนะ เจ้าตัวน้อย <laughs> อยู่ที่นี่สักพักก็ออกเดินทางต่อจนในที่สุดก็ถึงเมืองคอง อันดับแรกก็มุ่งหน้าไปที่บ้านไม้เมืองคองก่อนเลย บ้านไม้เมืองคองโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทคือที่พักในค่ำคืนนี้ บ้านทุกหลังทำจากไม้ มีการออกแบบที่แตกต่างกันไป ดูแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่นดีนะ แต่ละหลังจะมีห้องน้ำในตัว และมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย และในวันนี้ก็คงไม่มีใคร มีความสุขเท่าเจ้าตัวนี้แล้ว ตรงด้านหน้ามีสนามหญ้าไว้สำหรับทำกิจกรรม หรือนั่งเล่น รับแดด รับลมได้เลย ในตัวอาคารที่เป็นจุดบริการจะมีเสื้อผ้าชนเผ่าทั้งแบบดั้งเดิม และแบบผสมผสาน ไว้ให้เลือกกลับบ้านเป็นของฝาก และนี่ก็เป็นบ้านที่นัดเลือกไว้ เราไปดูข้างในกัน นี่ น่ารักไหมเมื่อเก็บของเรียบร้อยก็ออกไปต่อที่จุดบริการล่องแพ ห่างจากที่พักประมาณ 2.6 กิโลเมตร จากจุดนัดหมายจะต้องนั่งรถต่อเพื่อไปยังต้นน้ำ ทำให้ได้พบกับพี่สัน อควาแมนเมืองคอง ที่จับปลาได้ด้วยมือเปล่า
อะไรเมืองคองนะ
อควาแมน
อควาแมนอ๋ออควาแมนเมืองคอง
ตั้งเล่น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 
จับปลามือเปล่าได้จริงๆใช่ไหม
ปลาเยอะนี้ได้ครับ จับได้อยู่
อควาแมนเมืองคอง
ที่เรา
นั่งคุยกันสักพักก็ถึงต้นทางล่องแพ ตรงนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าถิ่นกันไป ลุงเฮือนเป็นผู้นำทางและถ่อแพในครั้งนี้ แม่น้ำสายนี้ไม่ใช่แม่น้ำคลองนะ แต่คือแม่น้ำแม่แตงที่มีกระแสน้ำมากกว่าทำให้สามารถล่องแพได้ และสายน้ำนี้ก็จะไปบรรจบกับแม่น้ำคลอง และรวมเป็นสาขาของแม่น้ำปิง ระหว่างทางก็พบกับกลุ่มพี่ๆกลุ่มนี้ ที่ออกลีลาสนุกสนานกันทุกคน แล้วก็ได้รับการต้อนรับเหมือนเมื่อกี้เลย นอกจากธรรมชาติที่เห็นอยู่นี้แล้ว เราก็อาจจะได้พบกลุ่มวัว กลุ่มควาย ที่ออกมาหากินและเล่นน้ำอยู่แบบนี้
ตั้งแต่นี้ไปก็ยาวไปจนถึงจุดออกแพ จุดออกแพมันก็
ครับ
ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านนี้จะรับผิดชอบทั้งหมดไม่ใช่มันก็แบ่งส่วนกันอยู่
อืมอืม
แต่ละบ้าน
อื
ช่วยกันดูแลครับป่ามันก็จะได้แพร่พันธุ์อยู่ในเขตอนุรักษ์หน้าไหนก็ช่วงบริเวณอนุรักษ์ไว้ก็ห้ามจับทุกคน
ม
การล่องแพใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมง และแสงของช่วงบ่ายคล้อยก็ทำให้เงาไม้นั้นพาดผ่าน ทำให้เป็นการนั่งชมธรรมชาติที่ทั้งเย็นกาย สบายใจ สิ้นสุดกิจกรรมก็ย่ำเย็นแล้ว เลยต้องรีบไปดูแสงสุดท้ายของวันให้ทัน กับจุดชมวิวของวัดใหม่มงคลธรรม ซึ่งจุดนี้อยู่ติดกับรั้วที่พักเลย เมื่อแสงตะวันลับไป ก็กลับมาจัดมื้อเย็นด้วยอาหารประจำถิ่นที่ทางที่พักจัดไว้ให้ และในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ได้ใช้ไปอย่างคุ้มค่ามากเลย เช้าวันรุ่งขึ้นกระบะของชาวบ้านมารับเหล่าสมาชิกที่ตั้งใจจะไปดูแสงแรกของวันห่างจากที่พักประมาณ10กิโลเมตรณจุดชมวิวเด่นทีวี ชื่อเด่นทีวีมาจากสมัยที่ยังไม่มีสัญญาณโทรคมนาคม แต่จุดนี้กลับเป็นจุดที่รับสัญญาณได้ ชาวบ้านจะนำทีวีขึ้นมาดูถ่ายทอดสดมวยไทยในยุคที่เขาทรายกาแล็กซี่ขึ้นชกกันทั้งหมู่บ้าน และเทือกเขาสีมืดอึมครึมที่อยู่ตรงหน้าก็เผยโฉมออกมาพร้อมกับยอดดอยหลวงเชียงดาวที่ถูกสวมด้วยหมวกปุยเมฆ ก้อนนั้น จบจากการทักทายตะวันในยามเช้า ก็กลับมาเติมกำลังกับมื้อเช้าด้วยข้าวต้มร้อนๆ อ๋อแล้วนายก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่อุไร ที่แบ่งส้มมาให้ในมื้อเย็นคืนวาน และคุณพ่อนรงค์พี่อัดพี่เต้ยที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราว ทำให้ได้เป็นอีกหนึ่งในความทรงจำดีๆ
มองกล้องกันใหญ่เลย
โอเค โอเคขอบคุณมากนะ
เราไปดูวัดใหม่ที่สุดและเก่าที่สุดของเมืองคองกัน วัดใหม่มงคลธรรม เดิมทีมีพระมาปักกลดอยู่ที่สันป่าเหียง และชักชวนเด็กๆในละแวกนั้นมาบวชเป็นเณร ต่อมามีผู้บริจาคที่ดินและชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างที่พักสงฆ์บ้านใหม่ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นที่พักสงฆ์ใหม่มงคลธรรม และสร้างวิหารในเวลาต่อมา และได้มีประกาศเป็นวัดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 วัดศรีกลางเมือง วัดแรกของตำบลเมืองคอง อายุกว่าหลายร้อยปี เดิมมีวัดแห่งเดียวในตำบล และภายหลังมีการสร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้นมา วิหารนี้สร้างขึ้นใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2511 แทนวิหารเดิมที่เป็นไม้สักเก่า เมืองคองเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เงียบสงบในหุบเขา และเป็นเมืองแห่งการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าว มันฝรั่ง ข้าวโพด ถั่วเหลือง พริกกระเทียม หรือแม้แต่การเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและจำหน่าย มีความสมบูรณ์จากอากาศ ป่าเขา และสายน้ำที่ไหลผ่าน ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย มีแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมที่ใกล้ชิดธรรมชาติ กับคำขวัญที่ว่า ป่าเขียวขจี คนมีน้ำใจ ไปเที่ยวถ้ำ ขี่ช้าง ล่องแพ แหล่งแพร่ปลามอญ นครเมืองเก่า และนี่ก็อาจเป็นเหตุผลของใครอีกหลายๆคน ที่อยากจะมาเยือนณที่แห่งนี้ และนี่ก็คือแม่น้ำคอง บริเวณริมสองฝั่งน้ำนี้จะมีที่พักและคาเฟ่ให้นั่งเพลินได้ทั้งวัน เห็นแล้วก็อยากจะทิ้งตัวลงตรงนี้ซะเหลือเกิน แต่ติดตรงที่จะต้องรีบกลับเพื่อไปให้ทันรถเข้าเมือง สัญญากับตัวเองว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน ที่สุดท้ายสำหรับทริปนี้คือสวัสดีเมืองคอง เป็นคาเฟ่น้องใหม่ มีทั้งเครื่องดื่ม อาหาร และที่พัก บรรยากาศร้านที่โล่งโปร่งสะอาดตา และถ้าได้นอนทิ้งตัวกับวิวที่อยู่ตรงหน้านี้ มันก็คงจะดีมากเลยใช่ไหม พี่ชาย ที่นี่เลยเป็นอีกหนึ่งในลิสต์ที่ไม่ควรพลาด สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเค้กและบทเพลงนี้จากอุ้ม ตาม โน และแม่แมว ซึ่งมันก็ได้ทำให้เชียงดาว กับลมหนาวที่ 36 ของนัดในวันนี้ เป็นอีกวันที่จะไม่มีวันลืม
Happy birthday
สวัสดีเมืองคอง เฮ้ ขอบคุณฮะ อุ้ยมีคนแอบถ่าย